Compact Primo Gen ทู ก้าวล้ำด้วยประสิทธิภาพที่เหนือกว่า พร้อมใช้งานทันทีหลังติดตั้ง ด้วยเทคโนโลยี Thermal Scorch เตรียมผิวหน้าผ้าเบรกด้วยความร้อน ภายใต้อุณหภูมิสูง หกร้อย องศาเซลเซียส นวัตกรรมใหม่ล่าสุดมาพร้อมเทคโนโลยี ZEVA เพิ่มความปลอดภัยเต็มขั้น ทุกสภาพอากาศ กันน้ำ กันความชื้น ลดการกัดกร่อน ลดการเกิดสนิม ลิขสิทธิ์เฉพาะ Compact Brake เบรกเงียบ Smooth เอาอยู่ทุกเส้นทาง ด้วยสูตรการผลิต Premium Copper Free Ceramic Formulation พร้อมเทคโนโลยีแผ่น shim สาม ชั้นจากสวีเดน ลดเสียง ลดแรงสะเทือนขณะเบรก Wide Groove Technology เพิ่มประสิทธิภาพระบายฝุ่น น้ำ และความร้อน ล้อสะอาด ฝุ่นดำน้อย พร้อมยืดอายุการใช้งานจานเบรก ให้ทุกการเดินทางอยู่ใน control ของคุณ Compact Primo Gen ทู All in Control Compact Brakes Innovate for Excellence.